อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะการไหว้ครบรอบวันเสียชีวิตนะคะของบรรพชน
ครับ
เรา ปกติมันจะมีไหว้ไหว้ตามปฏิทินจีนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าเรามายึดตามปฏิทินสากลได้ไหมคะ เพื่อที่เราจะได้จำได้ง่ายสำหรับลูกหลาน
คือคือจริงๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่คนไหว้เขาจะยึดอะไร
ค่ะ
ขอให้ได้ไหว้
ค่ะ
คือถูกต้องแล้ว
ค่ะ
แต่ยึดตาม ประเพณีจีนประเพณีไทย
ค่ะ
ประเพณีสากล
ค่ะ
คือถูกต้องทั้งนั้น
อ๋อ
ครับ
ดังนั้นหมายความว่าถ้าเป็นคนจีนโดยปกติเขาจะยึดตามปฏิทินจีนใช่ไหมคะการไหว้ครบรอบวันเสีย
ครับ ครับ
อืมแต่ถ้าเราจะยึดตามปฏิทินสากลก็
แต่ ก็ทำได้
ทำได้เหมือนกัน
อยู่ที่ลูกหลาน เพราะไม่ได้ไม่ได้มี
อืม
ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ว่า
อืม
จะต้องตามตัวนู้นตามตัวนี้
ค่ะ
คือคืออยู่ที่ลูกหลานจะ กำหนดขึ้นมา
ค่ะ
เพราะงั้นลูกหลานมันหลายคน
ค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมกันว่า จะกำหนดตามสากล
ค่ะ
ก็ตามสากลได้
ค่ะ อืมเพื่อลูกหลานก็จะได้ดูปฏิทินได้ง่ายขึ้น
ครับคือ
อ๋อ
คืออยู่ที่ลูกหลานเขาอะ
อืมไม่ผิดอะไรนะคะอาจารย์
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ผิดอะไร
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ